ปกติผมอยู่อเมริกาผมก็จะกินแบบสตรอเบอรี่
อเมริกาลาติน
เกิน ไม่ให้เกิดอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเรจิตหลุดแง้ว ซึ่งเขาให้ผมมาเปิดรายการ เกรียนท้าให้ถุย
ท้ายไทยครับผม
ทายเกรียนท้าให้ทาย
สวัสดีครับผมโฟกเกตไลน์นะฮะสวัสดีรอบสองนะครับผม
มีรอบสองด้วย
วันนี้เรามาทำอะไรครับเนี่ย
ทายอะไรก็ไม่รู้
เคยกินผลไม้ไหม ชอบกินผลไม้ไหมครับ
เคยครับ
ก็นิดหน่อยฮะ
ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบแงะครับแงะก่อนค่อยกินนะครับ
อะไรละเงาะเหรอ
มันต้องแงะทุกลูกนะมังคุดจะต้องแงะเลย
อืมชอบกินผลไม้ไทยไหม
ปกติผมอยู่อเมริกาผมก็จะกินแบบ สตรอเบอรี่
อเมริกาลาติน
เกิน ไม่ให้เกิดอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย แต่ก่อนอยู่อเมริกานี่กินแต่ไรซ์เบอร์รี่แบบว่าข้าว โอ๊ตเนี้ย
อืม
แอปเปิล
อืม
เขียวด้วยนะ
มะเขียบ
มาเคียบ <laughs> ก็กินเหมือนกัน <laughs> ส่งนอกแก
ไม่นะผม international กินแต่ ผลไม้ฝรั่ง
น้ำมะเขียบพวกนี้เหรอ
อ่าได้
มึงที่กูเล่นแล้วโฟก
อะไร
โอ้กูเล่นแล้ว
อะไร
มาทายมาเสียเวลาเนี่ย
โอเคครับผม ผมจะมาทาย <coughs> ผลไม้ไทยนะครับ
ได้ได้เลยจัดมา
ใช่โอเคครับผมรูปแรกนะครับ
อุ้ยไม่ได้เลย มาไฟ
เอาใช้ก่อนนะครับผม
เอ้า ผมตอบไปแล้วอ่ะ
ละมุด มาแฟง
โอเคเอาใช้ดีกว่า <laughs> มะเฟือง มะไฟ มะแฟง
ของพี่กูเปลี่ยนเลยสัตว์เอ้ย
แฟง
มะเฟือง
อ้าว เมื่อกี้ยังมะแฟงอยู่เลย
อะไรอย่างมะเฟืองแล้ว
มะเฟืองมะไฟมะแฟง
มะเฟือง
มาเฟืองมาไฟมาแฟง เฟืองมาไฟมาแฟงมาเฟืองมาเฟือง
ตอบว่า
มาเฟืองนี่
มะเฟือง ถูกต้องครับ
จำชื่อไม่ได้มีหลายชื่อจัด
ถูกต้องนะครับผม เกือบแล้ว
เกือบแล้วกู โอเคหน้าหมด
ข้อที่สองครับ
โอ้ยนี่ตอบเลยได้ไหมไม่ต้องเอาช้อยเลย
ชมพู่
อารยาปะ
ใช่
แห่งเกียรติเลย ช้อยนะครับผมชมพู่มะม่วงหิมพานต์มะม่วงหาวมะนาวโฮ
มะม่วง หินมะพร้านต์เฮ้ย
ใน ถูกต้องนะครับนะนึกว่าจะตอบชมพู่
นะ
ชมพู่ครับ
ผิดครับ
มะม่วงหาวมะนาวโผล่อะ
ไม่ใช่ครับ
อะไรอะมะม่วง
หิมพานต์ครับ
ใช่เหรอหิมพานต์เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
ครับผมผู้
อันนี้ผมตอนเด็กอ่ะผมเคยนะไปเก็บเม็ดมาใต้ต้นเลยอ่ะบิดเม็ดมันมาเลยอ่ะ
กินได้เหรอ
กินได้เอามาคั่วแล้วไฟแบบมันจะลุกท่วมกระทะเลยต้องคั่วแบบว่ากะทรายด้วย
อืม
อร่อยอร่อย
ใช่ไหมครับ
เอ้ยกินมาแล้วสดๆเลย
จะรู้ดีนะคนอีสาน
ผมพนมมือนะพนมมือเอ้ยผมไม่ใช่คนอีสานนะครับผมคนภาคกลางครับ
โอเคเอาช้อยก่อนแล้วกันนะครับ
อ๋ออันนี้ ไม่ใช่ครับ จำชื่อไม่ได้
มะขาม มะขามเทศมะขามป้อม
มะขามเทศ
ถูกต้องนะครับ
<laughs>
ไม่ทันได้ช้อยเลย
มะขามเทศครับ
บ้างครับ
ดีเลยนานจังเลย
ต่อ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 เสียเวลาเสียเวลา
โอ้อะไรวะเนี่ย โอเค
เดี๋ยวนะน้อยหน่าปะ
ไม่ใช่
ตะเขียบ
อ่ะตอนนั้นเดี๋ยว
ตะขบ
<laughs> ช้อยแล้วกัน
โอเค
ลำไยลองกองละมุด
ละมุด
ละมุด
อ่า
เป็นคำตอบสุดท้าย
ใช่
ถ้าให้ตอบลำไยนะกูโดดน้ำตายเลย ละมุดดิเนี่ย
ถูกต้องครับผม ถูกต้องนะครับ
อร่อยอร่อยปลูกไว้แล้วห้องน้ำอยู่
โอเค
ปลาเขียบด้วยอ่ะ ว้าย
ง่าย
ครับซึ่งภาษาไทยครับ
อ๋อ ตะเขียบครับ
บัต
<laughs> เฮ้ย
อ่ะช้อย
เฮ้ย เดี๋ยวรู้ชื่อภาษาไทยรู้
รู้
มันใช่แต่บ้านกันเรียกตะเขียบใช่ไหม
อืม เอาช้อยมาใช่ไหม
เฮ้ย มันเรียกบักตะเขียบนั่นแหละ
นะช้อยไหม
เอาเฮีย
ภาษาไทยทางการหน่อย
ถ้าช้อยผมก็น่าเสียดิ อ๋อก็ได้แต่มันที่ตะเขียบจริงๆนะ
เออ
ไม่ใช่ตะเขียบนะมันบักเขียบด้วยนะ
เออ
ขนุน เอ้ยน้อยนา
อ่ะน้อยหน่าน้อยหนงน้อยน้อยหน่อย
น้อยนา มีผลไม้น้อยหน่อยด้วยเหรอ
ถูกต้องครับผม
ไอ้นั่นน่ะเอ้ยมันชื่อนั่นน่ะเอ้ย ไม่ลงขึ้นแต่บักเขียบบักเขียบไปแล้วกู
เฮ้ยอันนี้ ชอยเลย
นี่ใช่เลย
เห็นแล้วอยากกินเลยอะ
บักแอปเปิลเขียว เอ้ยเดี๋ยวแอปเปิลเขียวทำไมมันเม็ดเดียวอ่ะ
เหรอเฮ้ยอ่ะเอาช้อยแล้วกันแอปเปิล พุทราพุทธรักษา
พุทราพุทราพุทธรักษาอะไรอะ นามสกุลไอ้ไม้อะ
พุทรามันมีหลายสายพันธุ์นะ พูดไปแล้ว
อะไรวะพูดไปแล้วด้วย
ไม่นึกขึ้นมานึกขึ้นมาอันนี้พูดคนเดียวไง
อ๋ออ๋อ โอเคโอเค
มันเป็นพุทรา สีเขียวด้วยเติมให้สีเขียวเนื้อสีขาวเม็ดใหญ่
พุทรา โอเคโอเคถูกต้องนะครับนี่ ถูกต้องครับ
โหไปเลยเลยเนี่ย
โอ้ยแก้วมังกรเนี่ยรู้เลยใครตอบไม่ได้ตัวน้ำตายซะ ใช่ไหม
ถูกต้องนะครับ
แก้วมังกรครับ
มีรายการดูด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้ใช่นะครับ
นี่ที่บ้านผมปลูกไว้เยอะมากเลย เขาเรียกว่านะ ขอช้อยเลยพี่
ขนุนกระท้อนมังคุด
เออกระท้อนกระท้อน
กระท้อนครับ
อืม ถูกต้องครับผม
โอ้รายการ หมดยังพี่ผมว่ามันปัญญาอ่อนเกินไปแล้ว
ยังไงครับ
รายการบ้านเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ เย่มาเลยจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว
มะไฟลำไยลองกอง
ลองกองไงลองกอง
ลังกองครับ
ถูกต้องนะครับผม
เนี่ยผมอยู่อเมริกาผมก็กินบ่อยนะเขาปลูกกัน แบบว่ากินขาต้นเลย
ลองกองเนี่ยนะ
ใช่ น่ะใช่เลย
อะไรอ่ะโอเคใช่แล้ว
มะม่วงมะดัน มะปราง
เอาชิบหายแล้วมะยงชิดไปแล้ว
มาดัน มาดัน
ช้อยมีสามข้อ
มะม่วง
มะม่วงมะดัน
มะดัน
มะปราง
มะปราง อ้าวชิบหายแล้ว จำแต่มะยงชิด มะดันนะ ใช่ไหม
ทำไมคิดว่าเป็นมะดันครับ
ไม่รู้อะแต่รู้สึกเหมือนจะไม่ใช่มะปรางอ่ะ
แต่มันคือมะปรางครับ
อะไร
ผิดครับผม
ไม่ชินอ่ะรู้สึกกับมะปรางเจอแต่แบบชื่อคนไม่นึกว่าจะเป็นชื่อผลไม้ด้วย
เอาให้โอกาส
มะดันเลยเอ้า
มะดันก็ผิดสิครับ
มันชื่ออะไร
มะปราง
เหรอมันชื่อมันเพาะไปเปล่า
ใช่ ชื่อเพราะ
เออ
มะปรางน่ากินจังเลย
ไว้แต่แล้ว
เฮ้ย
มาฝากหน่อยครับ
ฝากด้วยครับ ทุกคน ก่อนไปก็กดไลค์2 ครั้งนะครับ <laughs> กดไลค์ครั้งเดียวพอนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วย คลิปนี้อาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคลิปหน้าอาจไม่แน่นะครับผม สำหรับทุกคนที่เห็นในผลไม้ที่เราเอามาทายกันแล้วรู้สึกอยากกินก็ไปหาซื้อกินเองนะครับผม
ครับผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะฮะ
ในวันนี้ ผมก็จะขอตัวลาก่อนนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ